อ่า ทีนี้มาทำอะไรกันดีนะ โอ้ใช่ อ่า ไปดูแปลงผักกันดีกว่า แปลงผักของบ้านผมนะฮะ เออ อ่ะ โตแล้วนี่น่ะ ทำไมไม่เก็บกันนะ โอเคนะฮะ อ่า เก็บ อืม เก็บผักไป เอ้า ของเต็มนะฮะ อ่า ของเต็มนะ ฝากหน่อยฮะ โอ้ มีเนื้อหมูนะฮะ กินสดก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวท้องเสียนะฮะ อ่า อ่า เอาหมาป่านะฮะ ไปเหยียบทำไมฮะ บ้านผมพังนะฮะ อ่า ใช้ไอ้นี่ขุดก็ไม่น่าจะดีนะฮะ เดี๋ยวของมันจะพังไปอีกนะ เอ้า เอ้า เออ โอเคนะ อ่า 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 เอ้า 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 เป็นรอยหมดแล้วนะฮะ ไม่รู้ทำไม เดี๋ยวค่อยไปขุดมันทีเดียวนะฮะ อ่า อ๋อ อ๋อ แปลงผักนะฮะ อ่า ผักบานนะฮะ ใช้เค้กเก็บนะฮะ อ่า จะเอาไว้ไปทำเค้กนะฮะ กว่าจะทำได้สักก้อนนี่น้ำตาแทบเล็ดเลยฮะ แต่เพื่อนมันกินไปหมดเลยฮะ ขนาดเลือดมันเด้งเองนะฮะ เพื่อนผมยังไปกินอีกนะฮะ เออ มันยังไงนะเนี่ย ใช่ไหม เออ เอ้า ของเต็มไวยังเลยนะฮะ อ๋อ รวงข้าวไม่เต็มหรอก เมล็ดเต็มแล้วนะฮะ แต่มันเละจังเลย ช่างเถอะ เออ ก็เก็บ อ่า อ่า เสียเวลาไปเยอะเลย ช่างมันฮะ อ่า อ่า ดูไปนะ โอ้ หมา หมา เอา เอา เละ เละ อ่า อ่า แปลงผักเราเละฮะ อ่า วิธีหมาก็นะฮะ ก็ไม่ ก็ทำได้ง่ายๆฮะ เหมือนพี่เทเกอร์เขาบอกกันนะฮะ ว่า ว่าไอ้นี่นะฮะ เออ คือแบบว่ายังไงอะ เอาโบนนะครับ ที่มันเป็นกระดูกนะฮะ เอาที่มัน เอามาจากสกิล skeleton น่ะ ที่มันยิงธนูอ่ะ นั่นแหละ โคตรเกลียดเลยอะ แต่ก็ดีนะ ไปเอาลูกธนูมันได้ของมันดีนะฮะ ยกเว้นซอมบี้นะฮะ ของมันยังไงนะฮะ ได้ขนนกนะ ต้องเอามาทำลูกธนูอีกนะฮะ มันจะให้เราเสียเวลาไปไม่รู้ถึงไหนนะฮะ แต่ยกเว้น skeleton นะฮะ ลูกธนูมาตัวหนึ่งตกสองสามดอกนะฮะ อ่า ของเต็มอีกแล้วนะฮะ เต็มบ่อยอย่างเลย รวงข้าวนี่ก็เยอะเกินเหตุนะฮะ โอเคนะฮะ อ่า อ่า เดินมานะฮะ ก็เก็บไปนะฮะ อืม อ๋อ ยังมีพืชบางส่วนที่ยังไม่โตซะเมื่อไหร่ล่ะฮะ เอ้า หมานะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดผมไปตีมันจะไล่กัดผมนะฮะ อ่า โอเคนะฮะ โอเค โอเค เอา อืม ยาบานเลย อืม เข้าบาเล่นะฮะ อ่า ตัดไป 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 เออ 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 โอเคนะฮะ อ่า ส่วนเรื่องเมล็ดนี่ที่จะโรยนะฮะ ไม่ต้องอะไรมากฮะ สังเกตนะฮะว่าดินธรรมดานะฮะ อันนี้เป็นดิน farmer นะฮะ เขาจะเขียนอยู่ว่า farmer อะไรสักอย่างนี้แหละฮะ ว-วิธีก็ง่ายๆครับ อ่า ถ้าเกิดคุณอยากจะปลูกผักมั่งนะฮะ เห็นมีดีที่ช่องของพี่เทเกอร์เขาเยอะเหมือนกันนะฮะ อาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะฮะ ก็ไม่ง่ายเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ยากด้วยนะฮะ ก็เข้าไปที่ไอ้กล่องเนี่ยแหละฮะ ถ้าไม่รู้ว่าสร้างไง คง คงไม่ต้องบอกใช่ไหมฮะ อ่า กดคลิกขวาเข้าไปจะมีเก้าช่องใช่ไหมฮะ เอา stick เนี่ยแหละฮะ เอามาวางอย่างเงี้ยนะฮะ อ่า เอามาทำให้เหมือนเป็นแบบว่าเหมือนจอบนะฮะ อ่า อย่างเช่นเอาหินนะฮะ อ่า มาตั้งให้เป็นอย่างนี้มันก็ได้แล้วนะฮะ อ่า แต่ของผมใช้เพชรนะฮะ อ่า ก็ปล่อยมันไปเหอะ โอเค อ่า มันก็จะได้อย่างนี้มาใช่ไหมฮะ สมมุติว่า อ่า เดี๋ยวไปหาดินธรรมดานะฮะ นี่ฮะ ดินธรรมดาอย่างนี้นะฮะ สีเขียวอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ง่ายๆครับ คลิกขวาครับ แค่นี้แหละฮะ เป็นดิน farmer แล้วฮะ โอเคไหมฮะ ส่วนพวกนี้นะฮะ ก็จริงๆก็เก็บแค่เมล็ดเดียวก่อนก็ได้ฮะ เสร็จแล้วก็รอให้มันโต เสร็จแล้วพอเก็บมาเมล็ดเราจะได้เยอะกว่าเดิมตั้งเยอะเลยนะฮะ ก็ง่ายๆฮะ ก็ทางที่ดีก็ควรควรฟะแปลง farmer อ่ะ เอ่อ ควรจริงๆก็ควรให้มันสร้างเป็นน้ำอย่างนี้แหละฮะ จะได้ไม่ต้องมาไอ้นี่อะไรมากมายกับมันนะ พอนั้นก็ก็เอามาเก็บเลยนะฮะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่ามันสวยดีฮะ แต่จริงๆมันไม่ มัน มันไม่รู้ว่าช่วยอะไรหรือเปล่านะ ก็มันสวยนะ ก็เลยทำอะ เออ นั่งวิดน้ำตั้งนานนะ ทะเลจะแห้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่คงไม่แห้งนะฮะ อ่า น้ำเค็มที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ เอามาลดน้ำพืชเนี่ยนะ คงไม่มีแล้วล่ะ มีแค่เกมนะฮะ อ่า อย่าไปทำจริงนะฮะ พอต้นไม้คุณอาจจะได้รับไอโอดีนมากเกินไป โอเค อ่า วันนี้ที่อัดนะ เป็นวันแม่พอดีนะฮะ อ่า เมื่อเช้านี้ใครให้ ให้ดอกไม้วันแม่ไปยังฮะ อ่า ที่โรงเรียนผมให้เป็นต้นเลยฮะ อ่า โอ้ โอ้ นี่ไง ขุดเลยฮะ โอเคนะฮะ อ่า คลิกขวา สำหรับการขุดนะ คลิกขวานะครับ เสร็จแล้วเวลาโรยเมล็ดก็คลิกขวาเหมือนสร้างบล็อกปกตินะฮะ รอไปสักพักแล้วฮะ เดี๋ยวน้ำมันก็ซึมเข้ามาเองนะฮะ หรือไม่ก็รีบนะฮะ คลิกขวามันเลยฮะ อ่า หรือไม่ก็ต้องวางเมล็ดเนี่ยฮะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็ชุ่มชื้นเอง โอเคนะฮะ อ่า อ่า เดินมานะ โอ โอเค อ่า เซิร์ฟแทบไม่มีใคร on เลยนะฮะ หรือว่าเราจะไปดูดีนะฮะ อ่า มาดูกันดีกว่า เอ้า ออกเกมไปกันหมดแล้วนะฮะ ก็เหลือแค่เรานะฮะ ส่วนเพื่อนผมก็ไปกันหมดแล้วนะฮะ ไม่รู้มันจะไปไหนกันหมดเลยนะฮะ แถมไมค์ก็ไม่ได้เปิดด้วยฮะ เพื่อนบอกขี้เกียจนะฮะ ผมก็สร้างห้องไม่เป็นด้วยนะ ที เอส สาม ฮะ ไม่รู้ว่าทำยังไงนะฮะ ตามเพื่อนอย่างเดียวครับ แต่เซิร์ฟผมเป็นคนเปิดฮะ งงไหม ไม่งงนะฮะ อ่า ไม่ต้องห่วงว่าซอมบี้จะมานะฮะ เพราะผมปิดนะฮะ ซอมบี้มาทีก็ ตัวใครตัวมันเลยฮะ skeleton มายัง ยัง โอ้ อ่า วัวร้องเลยนะ ถ้าเกิดเจอ creeper นะฮะ บ้านแหลกเลยฮะ อืม ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเล่นออฟไลน์นะฮะ เล่นแค่คนเดียวฮะ เจอเปิดประตูไป creeper บุกบ้านฮะ ระเบิดตูมเดียวฮะ บ้านหายไปครึ่งหลังเลยฮะ สนุกมากเลย ทำบ้านหายไปครึ่งหลังเลยนะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะ จะบอกวิธีปั๊มแบบรวดเร็วนะฮะ อ่า ง่ายๆนะ เราก็เอามาวางให้มัน เอาใช้ดิน farmer อะไรก็ได้เงี้ย ทำให้มันชุ่มชื้นนะ แล้วก็ต่อให้มันโตทุกต้นนะฮะ ง่ายๆครับ เอาขุดหาที่วางที่เอา ที เอ็น ที ฮะ วางทีเดียวตู้ไม้หล่นบานเลยฮะ ผมใช้อยู่ประจำเลยฮะ แต่ข้อเสียก็คือควรวางถัดจากพื้นสามช่องนะ ไม่งั้นพื้นของคุณอาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อฮะ เหมือนที่เพื่อนผมมันทำกับบ้านผมนะฮะ มันวางเล่นนะฮะ แล้วมันระเบิดนะฮะ อ่า เละไปเลยนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็ไม่ยอมปักไฟนะฮะ มันบอกว่าจะเอาไว้ดูนะ แต่เปล่าหรอกฮะ มันแก้ตัวนะ บ้านมันระเบิดนะฮะ อ่า มันวางระเบิดนะฮะ แล้วมันก็ดันจุดนะฮะ ระเบิดจริงนะฮะ อ๋อ วางไม่ได้อีก เออ อ่า ต้องเปลี่ยนซะหน่อยนะฮะ เพราะมันวางไม่ได้ อ่า อ๋อ เอาวางนี่ละกันนะฮะ มันยังไงอยู่นะ อ้าว วางสวยฮะ อืม เอามาก็ยากลำบากแล้วเนี่ย เออ โอเคนะฮะ อ๋อ ก็เดินมา ก็ขุดอีก ขุดเรื่อยๆฮะ วางไปอีกนะฮะ โอเค อ่า ก็ ก็ยัง ก็ยังเซ็งอยู่นะ ที่ไม่ได้ ที่ไม่ได้ถ่ายตอนทำบ้านเอาไว้นะฮะ แต่ว่าคงได้เห็นอนุสาวรีย์กูล็อกทั้งหลายแหล่อะไรอย่างนี้ แต่ภาพมุมมองอย่างนี้ทำให้ผมแบบว่าวิสัยการมองเห็นมันมืดจริงๆเลยฮะ มืดมนเหลือเกินนะฮะ เหมือนแมปจะไม่โหลดนะฮะ แต่จริงๆก็โหลดนะฮะ ไปปรับหน่อยละกัน อ่า เอ่อ นี่แหละฮะ อ่า เอาไกลประมาณนี้ก็พอนะฮะ โอ้ โอ้ ก็ยังเยอะอยู่ดีนะฮะ อ่า เอา เอาใหม่นะฮะ อืม เอาสูง เอาไกลๆนะฮะ อ๋อ โอเคนะฮะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วฮะ เร็วไหมเนี่ย โอเคนะครับ อ๋อ นี่ก็ เอ่อ นี่ก็เป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือแบบว่าเป็นเครื่องดนตรีฮะ ที่เขาเอาไว้เหยียบเล่นกันนะฮะ อ่า อันนี้ก็เอาไว้เหยียบเล่นกันนะฮะ ไม่มีความหมายอื่นนะฮะ โอเคนะฮะ อ่า ก็เอาไว้เหยียบนะฮะ อ่า นี่นะฮะ อ่า มันก็จะวนของมันไปเรื่อยๆนะฮะ เอาค้างอีก เอา เอา ค้างนะฮะ ค้างแล้วนะฮะ รอ รอมันรันก่อนนะฮะ เอ่อ ไฟกำลังวิ่งอยู่นะฮะ มาแล้วฮะ ไฟวิ่งมาแล้ว อ่า ไฟหมดแล้วฮะ อ่า อ่า อ้อ เลสโตนหมดนะฮะ อืม ของเต็มอีกแล้วนะฮะ อ่า ต้องทิ้งอะไรไปสักอย่างนะฮะ โอเคนะฮะ อ้อ เอาไอ้นี่ไปฝากก่อนละกัน เอิ่ม อืม อื อะไรดี ถังละกัน เออ บีกเกอร์ อ่านอย่างนี้ป่ะ โอ้ หินก็เยอะเกินไปนะเนี่ย อ่ะ วางไป <coughs> โอ้ ขออภัยฮะ โอเค วางวางไป เอ้ย ไอ้นี่ไม่เอาดีกว่า โอเคนะฮะ เอ่อ ก็เอามาวางอย่างนี้นะ อ่ะ อันนี้เป็น เป็นหินที่แบบว่าจุดไฟได้ไฟไม่มีวันดับนะฮะ ไอ้นี่มันก็จะมีวิธีอยู่นะฮะ ที่จะทำให้แบบว่า มันแบบมัน มันเล่นไปได้เรื่อยนะฮะ อ่า เราก็วางอย่างนี้นะฮะ ปล่อยให้ไฟมันเดินไปนะฮะ แล้วเราก็ตัดมันทิ้งฮะ แล้วมันก็เล่นอยู่งั้นแหละฮะ แล้วมันก็วนมานะฮะ อ่า ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้ยินก็ลองเปิดเสียงดังๆดูนะฮะ อ่า อ่า เราก็อาจจะทำให้มันเล่นได้แรงขึ้นนะฮะ ก็โดยการทุบ วางทุบวางทุบวางทุบไปเรื่อยฮะ ไฟมันก็จะค้างวนอย่างนี้ไปเรื่อยนะฮะ แต่ข้อเสียมันก็มีนะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราออกเกมครั้งหนึ่งมันก็หายไปนะฮะ เสียงพวกนี้ เอา เอา หาย หาย เอาไฟออกจะหมดเลยนะฮะ เอา ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค จุดนะฮะ วาง อ่า โอเค โอ้ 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 รีบมาดิไฟ โอ้ มายาวเลยนะฮะ อ่า โอเคนะฮะ วางไว้นะฮะ โอเค ตรงนี้เราก็ทำไฟกระพริบได้เหมือนกันนะ ด้วยการมาวางต่ออย่างเงี้ยฮะ วางให้มันเป็นแบบไฟเข้าทางนี้นะฮะ แล้วก็ให้มันอ้อมมาจบทางนี้นะฮะ ให้มันวนไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นไฟกระพริบได้นะฮะ โอเคนะ อ่า ลอง อ่า แล้วก็ทุบนะฮะ อ่า ไฟหมุนนะฮะ สวยนะฮะ อืม แล้ว redstone ผมหายไปไหนหมดเนี่ยฮะ อยู่นี่เองนี่ฮะ อ่า โอเคนะฮะ อ่า redstone นะฮะ อ่า จะตัดไฟที่แบบไม่ต้องการออกนะ เพื่อให้ดูสวยงามนะฮะ นี่แหละฮะ มันก็เล่นได้เรื่อยนะฮะ แต่ข้อเสียมันจะหนวกหูนิดนึงนะฮะ ก็ถ้าเกิดเราไม่ต้องการเราก็ตัด redstone ทิ้งไปเลยนะฮะ ง่ายๆฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็รอให้ไฟมันวิ่งมาให้หมดนะฮะ อ่า แค่นี้นะฮะ อ้าว ยังไม่หมดอีก อ่า แค่นี้ละ redstone มันก็จะไม่มีไฟแล้วนะฮะ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงแล้วนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ทำเป็นไฟเซเว่นได้เลยเนี่ย โอเคนะ อ่า แล้วเราก็ปิดไปนะฮะ โอเค อ่า อ๋อ โอเคนะฮะ อ่า วันนี้ก็ เอ่อ ก่อนจะไปแล้วกันนะฮะ ขอสร้างอะไรสักอย่างเอาไว้แล้วก่อนแล้วกันนะฮะ อ่า โอเคนะฮะ เอ่อ หาก่อน อ่า นี่นะฮะ อ่า ต้องใช้หินนะฮะ เราจะสร้างแบบว่าโปรโมตตัวเองนิดนึงนะฮะ โอเค อืม เราจะสร้างขึ้นมา วางไว้นะฮะ